สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงมาริสา เธอเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา เธอกำลังมาเที่ยวภูเก็ตของประเทศไทย ตอนนี้เธออยู่ที่ท่าเรือของจังหวัดภูเก็ต เธอกำลังนั่งเรือหางยาวไปที่ร้านอาหารลอยน้ำที่อยู่กลางทะเล ร้านนี้จะมีอาหารที่สดและใหม่ตลอดเวลา มันช่างน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆสำหรับเธอ ร้านนี้ชื่อว่าร้านแพคูวิทนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลมิชลินถึง 4 ปีซ้อน อย่างที่บอกนะครับ ความพิเศษของร้านนั่นก็คือ สามารถที่จะเลือกอาหารได้สดๆเป็นๆ มันช่างน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเธออีกครั้งจริงๆ เธอได้เลือกกุ้ง lobster กุ้งกล้วย ปลากระพง หลังจากนั้นทางร้านก็ได้เอามาชั่งน้ำหนัก เพื่อคำนวณราคาของอาหารนั้น ช่วงที่รอการปรุงอาหาร ทางร้านก็ได้นำเครื่องดื่มพิเศษที่คาดไม่ถึงมาให้เธอ นั่นก็คือเลือดของกุ้ง lobster กับสไปรท์ตอนแรกเธอก็ไม่กล้าลองด้วยความกลัวนิดหน่อย แต่เธอบอกว่าขอลองดูสักหน่อยละกัน เธอบอกว่ารสชาติมันออกหวานนิดหน่อย นั่นก็คงจะเป็นเพราะรสของสไปรท์นั่นเอง และอาหารที่เธอสั่งจานแรกก็มา นั่นคือปูนิ่มในสลัดมะม่วง เธอบอกว่าดูจากสีสันแล้ว มันช่างน่ากินจริงๆ เธอได้ลองชิมไปคำแรก เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยทีเดียว จานต่อไปนั่นก็คือผัดกุ้ง เธอบอกว่าตัวมันใหญ่และเยอะ จะกินหมดไหมนี่ เธอได้ลองชิมกุ้งตัวแรกดู เธอบอกว่าอร่อยมาก บวกกับเครื่องเคียงที่ปรุงมา มีทั้งคาวและหวาน เธอยังได้บอกว่า เมนูนี้เป็นเมนูที่มีคนแนะนำมานั่นเอง จานต่อไปก็คือ ปลากระพงราดพริก เธอบอกว่าจานนี้ปลามันดูสดมาก รวมกับพริกเครื่องแกง เธอได้ชิมคำแรก เธอบอกว่ามันอร่อยดี และเป็นเมนูหนึ่งที่เธอชอบมากเลยทีเดียว จานต่อไปก็คือ กุ้ง lobster เธอได้ชิมคำแรก เธอบอกว่าเนื้อกุ้งมันสดและอร่อยมาก เป็นจานโปรดของเธอเลยทีเดียว ความอร่อยของเนื้อกุ้ง เข้ากับเนยและกระเทียมได้เป็นอย่างดี ครับ นั่นก็เป็นความเห็นของมาริซาที่ได้ชิมอาหารเหล่านั้น ทีนี้เราลองมาฟังความเห็นของผู้ที่ได้ชมคลิปกันนะครับว่า เขาจะมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง ความเห็นแรกก็ได้เข้ามาถามนะครับว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ คำถามนี้มาริซ่าก็ได้เข้ามาตอบว่า เป็นคำถามที่ดีจริงๆ จริงๆแล้วกุ้งล็อบสเตอร์เป็นเมนูที่ค่อนข้างแพง รวมทุกอย่างอยู่ที่ประมาณ 150 ดอลลาร์แคนาดา คูณ 24.52 บาท เท่ากับ 3,678 บาท แต่เมื่อพิจารณาจากปริมาณอาหารที่เราสั่ง อาหารแบบนั้น ถ้าอยู่ในโตรอนโต จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อย 2 เท่าเลยทีเดียว ความเห็นต่อไปครับ อาหารไทยตามธรรมชาติมีรสชาติที่เผ็ด หวาน เปรี้ยว และเค็มผสมกันในจาน อาจแปลกสำหรับคุณ คุณกินเผ็ดได้ระดับไหนล่ะ ความเห็นต่อไปครับ กุ้งล็อบสเตอร์มันใหญ่ ดูน่ากินมาก ความเห็นต่อไปครับ อาหารไทยมีรสชาติค่อนข้างเผ็ด และเครื่องเทศเยอะ สักวันคุณจะชินกับมันเอง แต่ระวังเรื่องอาหารเป็นพิษด้วย ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาด แนะนำติติงกันมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม